ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอ อย่าไปแมนยูนะบาร์นาโดเชียร์แข้งวันเดอร์คิชเบฟิก้าย้ายซบแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าไหมโดยแมนยูได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มชูอัลเดเวชกองกลางของเบฟิก้าหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีการตัดสินใดๆในครั้งนี้เกิดขึ้นเลยนะโดยทางแบร์นาโดซิลวาเปิดเผยนะว่าตนอยากจะเห็นชูอัลเดเวชแข้งวันเดอร์คิชแห่งค่ายเบฟิก้าย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าไปที่แมนยูซะอีกในครั้งนี้โดยไม่นานมานี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะนักข่าวคนดังได้อ้างเลยนะว่าแมนยูกำลังจับตาดูกองกลางดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสวัย สิบเก้า ปีรายนี้อยู่นะและก็ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มเดเวสมาแล้วหลายครั้งอย่างไรก็ตามเบร์นาโดเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะว่าตนอยากจะเห็นแข้งรุ่นน้องมาเป็นสมาชิกแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าหลังก่อนหน้านี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางของปีศาจแดงบอกว่าอยากจะให้เนเวสย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ถ้าผมสามารถทำได้ผมจะดึงแขนชูอัลเดเวสเพื่อจะให้ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ดาวรุ่งทีมชาติโปรตุเกสคนนี้ก็ได้กล่าวผมอยากจะเห็นชูอัลย้ายไปร่วมทัพซิตี้มากกว่าแมนยูอย่างแน่นอนในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะไปแมนยูหรือจะไปแมนเชสเตอร์ซิตี้งานนี้ต้องขึ้นอยู่กับเขาตัดสินใจ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงทีมเมสซี่นัดอุ่นบิ๊กแมตช์ทีมโดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ โดยทางอินเตอร์ไมอามี่นะฮะลีโอเนลของทางทีมเมสซี่จะเล่นกับทางอัลนาเซอร์สโมสรของคริสเตียโน โรนัลโดในเกมอุ่นเครื่องซาอุดิอาระเบียในเกมกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้โดยเกมดังกล่าวถูกเรียกว่า The Last Dance นะฮะในการดวลกับนัดสุดท้ายระหว่างสองผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของทางกีฬาฟุตบอลโดยปัจจุบันยังไม่ได้มีการกำหนดวันนอกจากเกมที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้โดยเมสซี่ซึ่งอายุ สามสิบหก ปีได้ทิ้งมรดกมากมายของเขาที่บาร์เซโลนาขณะที่ทางโรนัลโดอายุ สามสิบแปด ปีประสบความสำเร็จระดับเดียวกันกับทางเรอัลมาดริดหลังย้ายมาจากทางแมนยูเมื่อปี สองพันเก้า เมสซี่นั้นตกเป็นเป้าหมายของลีกซาอุดิอาระเบียและก็มีการคาดการณ์กันว่าจะติดตามโรนัลโดไปที่นั่นก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปเล่นที่ลีกเมเจอร์กับทีมของเดวิดเบคแฮมในท้ายที่สุดนะซึ่งทางโรนัลโดเองก็เซ็นสัญญากับทางอัลนาเซอร์ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง หลังแยกทางกับทางแมนยูแบบขมขื่นในช่วงที่สองของกับสโมสรของเขาในขณะนี้ โดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสได้รับเงินประมาณราว เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีจากข้อตกลงที่ดำเนินไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมสซี่ได้รับค่าจ้างที่ใกล้เคียงกับในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เขาเองยังคงรับรายได้ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในไมอามี่โดยสัญญา สอง ปีพร้อมออปชั่นสำหรับฤดูกาลที่ สาม ของเขาในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวได้เจอกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เป็นศึกนัด ใหญ่ชนใหญ่เลยก็ว่าได้ของสองคนนี้ เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาเรื่องยังไงฟูแล่มมาแรงจอดจะแซงผีหงคว้าอังเดรนะโดยทางอังเดรตริงสตาร์นะฮะกองกลางฟูมิเนเซ่เตรียมจะย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มหลังก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับทั้งแมนยูและก็ทางลิเวอร์พูลซึ่งทางอังเดรเนี่ยตกเป็นเป้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ว่ายักษ์ใหญ่บราซิเลียนปฏิเสธที่จะขายเขาก่อนจะจบศึกโกปาลิเบอร์ตาโตเรสโดยกองกลางรายนี้ช่วยทีมของเฟอร์นันโดดิวนิชนะฮะ คว้าแชมป์โกปาลิเบอร์ตาโตเรสเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงต้นเดือนและนั่นก็อาจจะเป็นหนทางที่ชัดเจนในการย้ายไปค้าแข้งที่อังกฤษตามการรายงานจากทางการนันโดนิโกราได้เปิดเผยบอกว่าฟูแล่มเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่เซ็นสัญญากับทางสตาร์ทีมชาติบราซิลรายนี้ซึ่งทางเดอะค็อกเชนสเกอร์นะฮะได้โผล่พรวดขึ้นมาเหนือคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกและก็อังเดรอาจจะจดปากกาเซ็นสัญญากับพวกเขาไปอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากที่พักเบรกทีมชาติก็เป็นได้โดยทีมของมาโกซิวาถือว่าเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับดาวเตะไว้สองปีรายนี้และก็ได้เสนอราคาไปแล้วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์โดยการนี้ทางฟูลูมิเนเซ่เองก็พอใจกับข้อเสนอของฟูแล่มและดาวเตะบราซิเลียนก็รับปากแล้วเนื่องจากว่าเขาชื่นชอบโปรเจกต์ในถิ่นคราเวนคอชเทจในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ข้อตกลงที่เสร็จสิ้นแล้วและแมนยูเองกับทางลิเวอร์พูลเองนั้นก็ยังสามารถจะสอดแทรกตัวเองเข้ามาได้โดยฟูแล่มสนใจอังเดรเป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขามองว่าเขาคือผู้สืบทอดตำแหน่งของชูเอาปารินญาที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วโดยซิวากังวลเลยนะว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาจจะหวนกลับมาล่าตัวปารินญาอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงเอริค เทน ฮากไหวไหมเปิดโปรแกรมสุดโหดแมนยูเตะสิบนัด สามสิบห้าวันในครั้งนี้โดยทางสองโปรแกรมเตะแมนยูจนถึงช่วงสิ้นปีนี้นะฮะต้องลงเล่นถึงสิบเกมในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกมีทั้งเจอกับทางนิวคาสเซิลเชลซีลิเวอร์พูลและแอสตันวิลล่าและก็บาเยิร์นมิวนิกโดยทางเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูเองก็เตรียมจะนำทัพปีศาจแดงนั้นลงเล่นหลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติด้วยการออกไปเยือนเอเวอร์ตันที่เพิ่งโดนตัดไปถึงสิบแต้มฐานผิดกฎทางการเงินในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นอกจากจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วนั้นแมนยูยังต้องห่วงหน้าโพงหลังนะฮะกับการไปทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกันอีกด้วยหลังเวลานี้รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม เอ มีเพียงแค่สามแต้มจากทั้งหมดสี่นัดเพียงแค่เท่านั้นเองนะ โดยหากนับไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ปีศาจแดงก็มีโปรแกรมลงเล่นถึงสิบนัดภายในเวลาเพียงแค่สามสิบห้าวันเท่านั้นโดยมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ ยี่สิบหกทับสิบเอ็ด พบกับทางเอฟเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือน ยี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด พบกับทางกาลาตาสลายแชมเปี้ยนลีกนัดเยือน วันที่สองเดือนสิบสอง เจอกับทางนิวคาสเซิลนัดพรีเมียร์ลีกนัดเยือน หกเดือนสิบสอง เจอกับทางเชลซีพรีเมียร์ลีกนัดเจ้า เก้าเดือนสิบสอง เจอกับทางบอร์นมัธพรีเมียร์ลีกนัดเจ้า สิบสองเดือนสิบสอง เจอบาเยิร์นมิวนิกแชมเปี้ยนลีกนัดเจ้า สิบเจ็ดเดือนสิบสอง เจอกับทางลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสามเดือนสิบสอง เจอกับทางเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบหก เดือนสิบสอง เจอกับทางแอสตันวิลล่า และ สามสิบ เดือนสิบสอง เจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูนั้นเจอศึกหนักในช่วง Boxing Day ด้วยจะทำยังไง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มูรินโญ่รับไม่รู้อยู่โรม่าต่อหรือไม่หลังจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้ทางโคเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์ของ อาร์ เอส โรม่ายอมรับว่าไม่รู้ว่าอนาคตของตนเองนั้นหลังหมดสัญญากับทางทัพหมาป่าในจบฤดูกาลนี้จะเป็นเช่นไร โดยมูรินโญ่เหลือสัญญากับทางโรม่าถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น และช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคกับการทำงานที่ขาดการสนับสนุนที่ดีในเรื่องการเสริมทัพทำให้ในทีมเต็มไปด้วยนักเตะฟรีเอเจนต์หรือไม่ก็บาดเจ็บเรื้อรังนะฮะและต้องเน้นการใช้งานดาวรุ่งหลายคนเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตกุนซือชาวโปรตุเกสก็ตอบว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปหรือไม่ผมยังไม่ได้คุยกันกับเรื่องนี้กับทางเจ้าของทีมเลยดังนั้นผมจึงไม่สามารถจะตอบเกี่ยวกับอนาคตของผมได้สำหรับทางมูรินโญ่เองเข้าคุมทีมโรม่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด พาทีมคว้าแชมป์ยู ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ในฤดูกาลแรกและเข้าชิงยูฟ่ายูโรปาลีกได้ในฤดูกาลที่แล้วทว่าพ่ายต่อทางเซบีย่าไปซะอย่างนั้นในขณะนี้ ส่วนที่ฤดูกาลนี้ทาทีมรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนจากการมีทั้งหมด สิบแปด แต้มในจำนวน สิบสอง นัด ขณะที่ในเวทียุโรปก็น่าจะผ่านเข้ารอบยูโรปาลีกนะฮะได้ตามเป้าขอเพียงแค่อีกคะแนนเดียวในสองนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของมูรินโญ่จะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงรอแค่ปรับตัวนะเฮนริก ลักสันชูรัสมุสฮอยรุนคุณภาพคับแก้วอยู่นะโดยทางเอริก ลักสันกล่าวยกย่องรัสมุสฮอยรุนนะฮะกองหน้าของทางแมนยูว่ามีคุณภาพที่น่าทึ่งพร้อมบอกว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กรายนี้กำลังอยู่ในช่วงการปรับตัวกับทีมใหม่ให้จงได้โดยเฮนริก ลักสันอดีตกองหน้าคนดังกล่าวชื่นชมรัสมุสฮอยรุนหัวหอกแมนยูว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วและก็ศิลปะทางร่างกายโดยฮอยรุนเองย้ายมาอยู่กับทางแมนยูด้วยค่าตัวในเบื้องต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาท เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาทำประตูไปถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วถึง ห้า ลูกจากการลงเล่นทั้งหมด สี่ นัด แต่ในลีกเขายังยิงไม่ได้เลยหลังจากที่ลงเล่นไปแล้ว เก้า เกมในครั้งนี้โดยลักสันได้เปิดเผยได้ว่าผมได้ดูเขาเล่นในเกมที่ยูโรปยูไนเต็ดเจอกับทางโคเปนเฮเกนแล้ว ตอนเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดต้องบอกว่าผมชอบสิ่งที่ผมได้เห็นจากเขาเป็นอย่างมากเลยนะ เขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วอย่างน่าประทับใจ เขาพร้อมที่จะวิ่งทะลวงแผงหลังสี่หรือสามคนจากของคู่แข่งอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะ อยากจะอยู่ในมุมมองไหนก็ตามทีมันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจเขา แต่เขาดูเป็นนักเตะที่น่าสนใจ เพราะเขามีสรีระที่ดี เขาทำให้ตนเองเป็นเหมือนเสาหลักในแดนหน้าได้เลยนะ มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะปรับตัวได้ เขายังเป็นนักเตะที่หน้าใหม่อยู่ และยังอยู่ในช่วงทำความคุ้นเคยกับคนอื่นๆเขา แต่หวังว่าสำหรับทางแมนยูแล้ว เขาจะเป็นกองหน้าที่ดี และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ